คนแห่ดูบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไลฟ์สดหลังชีวิตคู่พัง ขอสู้ทำวงต่อไป ทำเอาแฟนๆสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หลังเจ้าตัวได้ออกมาร่ายยาวความในใจถึงเรื่องความซื่อสัตย์และมือที่สามกับคนรัก ล่าสุดออกมาไลฟ์สดยอมรับว่าชีวิตคู่พังทั้งๆที่มีลูกสองคน แต่จะเอาวงดนตรีหมอลำไว้ต่อไป ข่าวไลฟ์บางตอนว่าวงก็เหมือนเดิม ปรับความเข้าใจหรอ ถ้าไว้ใจจะเป็นแบบนี้หรอ คฤหาสน์ยี่สิบล้านก็ไม่มาอยู่ ผมตั้งหลักไม่ทัน แต่ตอนนี้ต้องเอาวงเอาไว้ก่อน ปัญหาหนักกว่านี้ผมเจอมาแล้ว คือไม่รู้จะบอกยังไง แต่ละอย่าง ผมเข้มแข็ง แต่ไม่ใช่ว่าผมต้องรับทุกอย่าง อยากให้ทุกคนคอมเมนต์ให้สุภาพ อย่าใช้คำหยาบ เป็นเหตุเป็นผล ผมจะไม่ใส่ร้ายป้ายสีใคร เวลานี้ความเป็นพ่อแม่เราเหมือนเดิม เรื่องเกิดมาแปดเดือนเองที่เขามีคนอื่น มันอาจจะเป็นฟ้าลิขิต ไม่เป็นไร ผมสู้มาตั้งแต่เด็ก มาเจอเรื่องแบบนี้ มันก็ผมเหนื่อย เหมือนคนเป็นบ้า สมองเปล่า โล่งไปเลย ชีวิตมันเปราะบางนะ ผมจับได้ไล่ทันนะที่เกิดขึ้น แต่ผมก็ไม่สบายใจ ผมไม่ได้ด่าใครเลย คนมันรู้อยู่แล้วว่าทำอะไรอยู่ ผมทำใจได้ จับได้ไล่ทัน จะพูดอะไรก็ว่าไปเถอะผู้ชายคนนั้นก็ลอยหน้าลอยตาแบบไม่ให้เกียรติกัน ผมก็ไม่ให้เกียรติทำแบบนี้ แต่ผู้หญิงผมไม่รู้ แต่ผมจะสู้เพื่อลูก ถึงผมไล่มันออกไป หน้าต่างมีหู ประตูมีช่อง คนที่หวังดีกับผมก็มีอยู่ ผมเก็บพิจารณาดีแล้ว ที่บอกว่าเป็นเรื่องภายใน ทุกคนไม่รู้หรอก สิ่งที่ผู้หญิงทำได้ ผมทำได้หมด ยกเว้นแบ่งเอาลูกออกมาเท่านั้น